ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
เราจะขึ้นไปได้ไงเนี่ย
เอาไป
เดี๋
บันไดหนู
ยวพี่ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไป อ้าวบันไดกระเด็น
ไปเข้าพอโทษแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็อยู่กับจูมงแล้วก็น้องโปนนะคะ ทุกคน <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าไปกันเลยคือเราจะได้เก็บบันไดก่อน เราจะได้บันไดมานะคะ ทุกคนก็คือเห็นไหมคะ ที่พี่ถืออยู่เราต้องปีนขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดนะ
นี่แน่ ได้แล้ว
เฮ้ยเราปีนของคนอื่นไปได้ไหมน้องโปจะไปเก็บไปอะ
ไม่สามารถเก็บได้
อย่าชนบันไดแม่เอาจุมงไปไหนอะ
เดินตามซอกไง
ไหนซอกไหน
ซอกแบบเนี้ยเราก็เดินได้นะโดยที่ไม่ต้องกระโดด
โดยที่ไม่ต้องใช้บันไดใช่ไหม
Yes sir
เฮ้ยตามน้องโปรดไปดีกว่าทุกคนเราไม่จำเป็นต้องวางบันไดนะคะ
บันไดล้ม บันไดแล้วคือก็คือล้มถ้าคือต้องลงมาเก็บด้วย
ใช่จูมงแล้วพี่ไม่ได้ใช้บันไดพี่เลยนะพี่ตามน้องโปรดน้องโปรด พี่ตามพี่ใช้บันไดน้องโปรดขี้โกงมากเลยบันไดฉันบันได
ก็คือถ้าบันไดร่วงก็คือเกี่ยมขิด
คือเราต้องเก็บบันไดเหรอ ก็คือเราต้องมีสมาธินะทุกคนเพื่อที่เราจะได้ขึ้นได้แล้วบันไดเราก็ขยันล่วงมากเลยอะเราปีนบันไดเพื่อนไปก็ได้ <laughs> โคตรเกลียด ใช้บันไดเพื่อนอะ โบดนะโบดวางบันไดสิแม่จะได้
ไม่มีวันใด
อันนี้ ชั่วโมงพี่ขี้โกงมากเลยพี่ใช้บันได
อ้าวถึงข้างบนแล้ว ถึงข้างบนแล้ว
เอาบันไดฉันตกเอาบันไดฉันตกลงไปไปกับเพื่อนก็ได้ เก็บลงมาเก็บบันไดเลย
อ้าวเรา save ไม่ได้ด้วยนะแย่แล้ว
นบชั่วโมงชนะแล้วเหรอ
นี่ไงก็อยู่บนหัวพี่เนี่ย
ไหน โอ้ชั่วโมงไม่รอพี่เลยพี่ยังอยู่กับน้องโปรดอยู่เลย
พี่อยู่ไหนวะโอ้อยู่ไกลมากได้โดดลงมาช่วยไหม
ก็มาสิมาช่วยกันดิ
วิ่ง
ไอ้น้องโปรดไปไหนล่ะไปเก็บบันไดเหรอ
อ๋อบันไดใครหล่นลงไป หนูพี่ขึ้นทางนู้นไหมเอาไม่แล้วแต่เลย
นี่ไงพี่ได้บันไดมาแล้วน้อง
หนูแนะนำว่าวางอันนี้ดีกว่า
พี่ไม่สนใจ
แล้วก็ปีนแล้วก็เก็บ แล้วก็วางแล้วเราก็บัก อ้าว แล้วบันไดหนูอยู่ข้างบนทำไงอะ
อันนี้มาได้ดอก
ให้ ตามน้องโปรดขึ้นมาไง
เก็บไปได้โปรด โปรดอย่าเพิ่งเก็บบันไดดิ
น้องโปรด
เก็บไม่ได้
แล้วดูไม่ช่วยจุ๊บ้
เก็บไม่ได เก็บไม่ได้
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอันหนึ่ง
อ้าวบันไดหาย
อ้าว
อ๋อ อ้าว
งั้นไปกับพี่ก็ได้ไม่ตามมาตามมาตามมา
อ้าว
ขึ้นมาสิ
ขึ้นไม่ได้อ๋อ แล้วบันไดหนูหายไปไหนอะ
บันไดเองปลิวไปแล้ว ขึ้นมาแล้วมอง
ปิวไปไหนอะ
ขึ้นมา
ทำไมปิวไปตรงนู้นน่ะ
น่าจะเป็นบันไดพี่ไปกระแทกกับบันไดเองอะ
เก็บเร็วเก็บเร็ว
เอ้าเราจะไปทางไหน
แล้วหนูจะกลับบันไดกลับมาอีกได้ไงอะ
นี่ไงไม่เป็นไร
เราไม่เก็บไป
เอ้าทำไมเป็นอย่างงี้
ไหนวะอันนี้เหรอ
อันไหนอะ
อันไหนอะ
อันนี้ได้มาแล้ว
อ้าวนี่ของหนูเหรออ่ะของหนูหาย
อยู่สิ
เอ้ยอยู่นี่เปล่า
อยู่ตามเลยหรือเปล่า
บันไดเกินกล้าได้หมดเลยอ้าว
ได้แล้วไงไป
ได้แล้วได้แล้ว
ชั่วโมงเราช้าเลยเนี่ยงั้นเอาห้องชั่วโมงก่อนชั่วโมงทำก่อนแล้วพี่ขึ้นตามเดี๋ยวถ้า
นู่นแนะนำมาฝั่งนี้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 
โอเคโอเคโอเค
เดินมาตรงนี้นี่เดินมาตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้เอ้ยคือปึ๊บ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 
ไป
แล้วก็เตรียมขึ้นของเพื่อน
นี่
เพื่อนวางปึ๊บเราขึ้นตามเยี่ยม
อันนู้นต่ออันนี้ต่อ เอา
อันหนึ่งพี่ปุย พี่ปุย บันไดใครอะ บันไดหนูอย่า เก็บไม่ได้แล้ว
มองออกคนนึงพี่จะวางบันไดพี่
บันไดพี่ยังมีวาง
ค่อยๆขึ้นนะใจเย็นๆนะ
เก็บ
โอเคเก็บมาแล้ว
ทำไมต้องเก็บบันไดนู่นไม่ได้
ขึ้นไปสิขึ้นไปก่อนแล้วค่อยเก็บ เก็บมาเก็บมาเก็บมา
เก็บไม่ได้ไม่ใช่บันไดนู่นหรอ
เอ้าแปลว่าไหนบันไดเพื่อนอยู่นู้นบันไดเองอยู่นู้น
เก็บไม่ได้
งั้นมากับพี่เอาไปได้แล้ว
อ้าว เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บไม่ได้คือ
เราเก็บบันไดอีกแล้วทุกคนงั้นเราเดี๋ยวเรารอจูมงเก็บบันไดก่อนนะคะ
อ้าวแล้วบันไดหาย
ตอนนี้จูมงก็เก็บบันไดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้ อย่านะ
ก็คือเราไม่ต้องใช้บันได
บันไดอย่าระเบิดนะ โอ้ยแปลกๆอะ ขึ้นตรงนี้ไม่ได้
คือเรา อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรสิงจูมงเอานะคะ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรง
เก็บไม่ได้ อ๋อได้แล้ว
เก็บสิ โวยวายเก่งนะเราอะ เราจะขึ้นไปได้ไงเนี่ย
บันไดหนู
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไป อ้าวบันไดกระเด็น
ไปเข้าพอโทษแล้ว
โอ้
บันไดใครโดนลงไป
เก็บเก็บเก็บ ไปเก็บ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 
อึ๊บ
สิงกัน3 คน
เฮ้ยวางผิดอย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวบันไดระเบิดเดี๋ยวบันไดระเบิดเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
อย่า มองแก
อย่าขยับนะเดี๋ยวบันไดระเบิดนะ บันไดระเบิด
โป๊ดอย่าไปอยู่ตรงมุม ปอด
โปรดไปก็มัน
ปอด
มาพี่ปุยไม่ไหวพี่ปุยขึ้นดีกว่าพี่ปุยอย่าลงไปรับบันไดอีกเลย
โอเค
เพื่อนมาด้วยอ่ะ
ไป โอ้
โอ้ เก็บพี่เก็บดิพี่กดเก็บ
บันไดอยู่ไหน เอ้าบันได
บันไดใครอ่ะอันนั้นบันไดพี่โอ้ย
บันไดโอ้ยอยู่ดิอุ้ย
ดีมากที่นั้นเป็นบันไดพี่
ขึ้นไม่ได้อะต้องใช้เนี่ย
ขึ้นทางนั้นเลยอ่ะ
เอ้า
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอ้าว
เอ้า
บันไดหาย
ลงมาสิมองลงมาทางนี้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 
ได้ เมื่อกี้ดีบันไดก็หาย เราต้องกี้ไวๆไปก่อน
ปอดน้องปอดอย่า
โอ้ บันไดระเบิด
น้องปอดอย่า
มายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้โปรดมายืนฝั่งนี้
อยู่นิ่งๆ
พี่ปุ้ยปีนทางนั้นทำไมไม่ปีนทางนั้นอ่ะ เอาแล้วมันกันเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มองอย่าทำบันไดพี่หายนะน้องปอดมีบันไดปะเนี่ย เอามีเอาของน้องปอดไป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 
แล้วไปไหนอ่ะ เอ้ยไหนก่อน
เอา
อ้าวตกเลย
จูมง
โปรดเออดีมาก พี่ปุ้ยขึ้นมานี้เร็ว
ขึ้นไงอะเอาบันได
พี่ปุ้ย ทำไมมันไหนเฮ้ยมาฝั่งนี้
บันได ขึ้นไงอะ
เฮ้ยอีกได้แล้วมาอีกได้แล้ว
ปีนขึ้นมาอยู่กับหนูอ่ะ
เอ๊ะโอเคไป
ได้เวลา
เดี๋ยวเราตั้งสติกันก่อน วางบันไดให้ดีๆ
เดี๋ยวบันไดระเบิดยืนห่างๆก่อน
ไปขึ้นมาจุมขึ้นมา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 
ทำไมบันไดมันสายๆอ่ะ
มองอย่า
เฮ้ยเดี๋ยวแย่เอาฟังตรงนี้ได้เลยชนะแล้ว
วิอีกนิดเดียวเราจะชนะแล้วไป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 เย้
เลิก
ทุกคนเราชนะแล้ว
ลงไปเก็บบันไดก่อนตอนนี้
มีหลายด่านเลย
ต้อง
ลงไปเก็บบันไดก่อน บันไดหนูหาย
เป็นไงบ้างคะทุกคนแล้วเกมนี้นะคะถ้าใครอยากเล่นนะคะก็สามารถดูที่ใต้คลิปพี่ได้เลยนะคะมีคำว่าเพิ่มเติมนะคะเราสามารถกดคลิกลิงก์เล่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
อ้าว